พี่น้องอีสานฮ่องเต้สวัสดีครับ ให้พี่น้องวันนี้ ข้ามายามบ่วงนกแล้วครับเนาะ ใส่บ่วงนกไว้ครับนี่บรรยากาศครับ มาบรรลุนน้ำกันครับใส่บ่วงนกยำเว้นวันนี้ครับใส่มาใส่ยำเว้นครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ เขากำลังเขียวออกห่วงครับนี่ ปลาปักตบครับ นะครับ เขาเขียวครับ ใส่นกเนาะครับพี่น้องเนาะ มันบ่หมานครับมันลุ่นนั่นกันนะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ อากาศเขาเขียวๆนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ปลาปักตบ ครับหมานบ่เนาะมาเบิ่งพี่น้องลุ่นน้ำกันครับ ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้อง ฝากกด subscribe ให้เนี่ย อีสานฮ่องเต้จะได้เบิ่งเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ครับน้ำไหลครับครับ บรรยากาศน้ำไหล เขาออกกำลังออกห่วงครับพี่น้องเนาะ ครับ มาลุ้นน้ำกันครับหมานบ่ จะได้ โตนี่ พี่น้องมากันครับ หลังแรกเป็นยังไง หลังแรกว่างเปล่าครับพี่น้อง ครับ หลังแรกว่างเปล่าครับ พี่น้องบรรยากาศครับกระท่อมไปนะครับพี่น้อง เขียวเนาะ ปลาปักตบครับนกหลายเอายังครับพี่น้อง สีเขาวะ รุ่นน้ำกันครับนกเป็ดครับเตะมาเยอะนะครับ นกเป็ดอยู่ในกันหน้าเนาะ โอ้นกครับ บินสนั่นนะพี่น้อง เป็นหมานประมาณ รุ่นกันครับ บรรยากาศ สวยครับ นกเป็ดหลายครับพี่น้อง ผมครับเป็นมาครับบินอยู่นะครับ นกเป็ดครับพี่น้อง ครับมาลุ้นน้ำกันครับจะหมานมา พี่น้องบ้างครับ ไปแล้วครับ เลยในน้ำพี่น้อง มันที่เขาบ่ครับ ลองเบิ่งยามเว็นครับพี่น้อง บรรยากาศห้องในข้างหน้าครับ สิหมานบ่ ครับเบิ่งครับ ครับนกเป็ดครับ บ่เด้อครับบ่ต่ำเลยครับ ครับ บ่ทันเข้าครับพี่น้องอาจจะมื้ออื่นเช้าแล้วที่เข้ายามเว็นบ่ค่อยเข้าพี่น้อง ลองเบิ่งใส่ยามเว็นเบิ่งครับพี่น้อง เข้าบ่เข้า บ่ต่ำนะครับ นี่ก็บ่เข้าพี่น้อง ครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง หลังนี้ว่าจั่งใด หลังนี้ก็ว่างเปล่าครับพี่น้องบ่ครับ ครับ หลังนี้เขาว่า หลังนี้บ่รูดครับพี่น้อง นกแล่นอยู่ครับแต่บ่รูด นกแล่นอยู่ครับแต่บ่รูดครับพี่น้อง หลังนี้ต่อครับ บ่เข้าครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่เข้าครับ ก็ว่างเปล่าพี่น้อง ใส่ใบไม้ครับ ครับนกครับ หลายอยู่ครับ สมบันเขาพี่น้อง วันนี้น่าจะ ครับ ชมบรรยากาศกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปยามอีกฟังผมคุณทางคุณเนาะครับเนาะคุณเนาะ ยามเมืองท่าพลอีก ไปครับไปชมกันต่ออีกครับพี่น้อง สิหมันประมาณครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ครับบรรยากาศฟังสาครับ นกหลายห้องครับพี่น้อง นกหลายครับครับ ครับนกเป็ดครับ นกเป็ดบินหลายครับพี่น้อง ติดตามส้มครับพี่น้องเพื่อนน้ำกันครับ ที่เขาปะ เขาก็จับหน่อยได้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง น้ำเวียนเนาะครับเนาะ ใส่นกครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใส่นกน้ำกันครับ มาใส่บางเสานะครับ ลองเบิ่งยามเว้นจะเขาบ่ครับมาลองเบิ่งครับพี่น้อง นกมันสิเขาบ่ ครับปลาเขาเพิ่นงามๆครับพี่น้อง เขามันกำลังสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะบางทีครับ ไปสอนมาครับเขาเพิ่นครับ เออเขายังงามครับพี่น้องเพิ่น หาเกี่ยวเขาครับกำลังสิได้เกี่ยวเขาอีกแล้วครับเนี่ย เขาเป็นเหลืองนะครับ ครับ ใส่นกน้ำปลาเขาเพิ่นเนาะพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับ ตุ่มตามวะ มาลุ้นน้ำกันครับ ครั้งนี้ไปยังไง ครั้งนี้ว่างเปล่าอยู่แล้วพี่น้อง อันนี้กันหน้าครับ ไปคอกน้ำไหลพี่น้องใส่ยังเวียนล่องเมืองครับมื้อนี้ ก็ลองใส่เบิ่งมันสิเข้าบ่ บ่เคยใส่ยามเว้นจักเที่ยครับ ใส่แต่ยามคืน มาเบิ่งครับหลังนี่หมานบ่ หลังนี่ก็บ่มีครับ ยามเว้นบ่เข้าครับพี่น้องยามเว้น ข้างหลังสุดท้ายครับพี่น้อง บ่เจอครับเขากันครับ เขาบางอย่างงามนะพี่น้อง เขาสิได้เกี่ยวแล้ว นะครับเขางามคือหยังพี่น้อง เออเขางามครับ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ หน้านี้ครับนกกำลังมันครับ เขากำลังเหลืองครับเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องหลังสุดท้ายพี่น้องเขาบ่ หลังนี้ก็บ่เข้าครับพี่น้อง ไว้ซะมีเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อีสานฮ่องเต้สวัสดีครับ